เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู่ไทยแลนด์นะครับ เมื่อตอนเย็นเนาะ ได้ Live PUBG Mobile ไปแล้วนะฮะ หัวค่ำก็มา Live สายๆนะ ดึกๆเลยนะครับ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม ไม่มีอะไรมากมายฮะ ก็ มีเรื่องขรุขระในครอบครัวสัก นิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาสายนิดนึงนะ ไม่เป็นไรฮะ ก็ จัดสรรเวลากันไปนะ จัดสรรเวลากันไป เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการ live stream ด้วยนะครับ อะไรอ่ะ F11 ไป ฝากกด ไลค์กดแชร์ในเพจด้วยนะครับ ใครที่ดูใน Facebook ก็เข้าไปดูด้วยได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นโหมด Arcade Arcade สนามรบด่วน กับสไนเปอร์ ไป ลองดู เสียงออกไหมเนาะ ขอบคุณเกม PUBG แล้วก็เกมต่างๆที่ทำให้เรามาเจอกันนะครับ ขอบคุณ คลิปต่างๆที่ผมได้ลง แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมได้มา เจอกัน แล้วก็ มากดติดตามเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยฮะ สามารถพูดคุยได้นะครับ ผ่านทางช่องแชท YouTube Facebook แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะดูใน YouTube นะฮะ ก็สามารถทักทายกันได้นะครับ
Rokok, Bob. 3 bulan nggak nampak-nampak ya, Bob. Rokok lah, Bob.
อะไรของเขา
Eh, rokok. Di batang aja sampai empat itu. Boleh. Kan jadi makan aku sampai plastik. Jauh lah, lewat itu deh. <laughs>
อืม
Kalau
เสียงเป็นไงบ้างครับผมอ๋อ ไม่มีคนไทยเลยฮะรอบนี้ อ๋อโห เดี๋ยวตามเข้าไปนะ เดี๋ยวช่วยเพื่อน สนามน่าจะเร็วหน่อยนะฮะ ดูวงนะ
Apa belum siap aku?
ดูวง ดูวง เพื่อนเราจะพาไปลงตรงไหนวะเนี่ย
Enemies ahead!
ไปดูดิ เพื่อนแม่งลงแล้วนี่ว่ะ ตรงนี้ แหละ
I'm really sorry.
ตรงนี้แหละครับ
I'm really sorry.
ลงอย่างเร็วเลยเว้ย นี่ มาแล้วบ้านหลังนี้ ว้าว เยอะเลยเว้ย โอ้ ชุดโคตรเท่ หมวกสไนนี่นา โอ้ย ว้าย โอ้ กระเป๋าอย่างสวย หาสโคปแล้วทีนี้ ไป ขึ้นไปบนบ้าน ว้าว หมวก3 เย้ อะไรวะเนี่ย นี่ไง จี สโคปของข้าอยู่ไหน โอ้ อย่างนี้ต้องหยิบแล้วล่ะครับผม นี่เป็นไงล่ะ ไปกันนะ นี่ได้แมกกาซีนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ ตรงนู้นน่าจะมีนะ ไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยว่ะ อ้าว เพื่อนเก็บหมดแล้ว เก็บเร็วจังวะ เดี๋ยวนะ ดูบ้านหลังนี้ เผื่อเพื่อนจะเหลือของอะไรที่เราพอจะเอาได้นะ ไม่มีสโคปเลยพระเจ้า แล้วเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย เอา โอ้โห เพื่อนได้ยิงแล้วนะครับ เฮ้ย บ้านหลังนี้น่าจะมีสโคปอยู่นะ ไปดูก่อน สโคปสำคัญชะไหน โอ้ เพื่อนเราเว้ย ไป อุ้ย ไม่ได้ใช้อะ เพื่อนไปไหนวะ ไป ลองไปดู นี่แหละ นัดเดียวจอด ปัง ปัง มา ไม่มีสโคปก็ลุย โธ่ เฮ้ย อะไรวะ มีเสียงยิง มีเสียงยิง มีเสียงยิงข้างล่าง เก็บปืนกัน เพื่อวิ่งเลย เราต้องวิ่งไปดูฮะ เราต้องวิ่งไปดูว่าข้างหน้ามีอะไรเปล่า ว้าว ปืนออกมาแล้ว ย่องก่อน ย่องก่อน เฮ้ย ทำไมก้อนหินเป็นอย่างนี้ โอ้ยเหี้ย เปิดเผยตัวตน โอ้ วิวดีเว้ย ไป ไม่รอแล้ว ไปหาสโคปข้างล่างก็ได้ รอทำไมล่ะครับ ไม่รอ เพื่อนมาแล้วฮะ ลุยดีครับ รออะไรครับ หาสโคป ได้แล้วเว้ย โอ้ว้าวว้าว ว้าว แจ่ม แจ่มเลยพี่น้องว้าว แจ่มเลยพี่น้อง มันมีอีกตัวนึงนะ เพื่อนเราน่าจะยิงแล้วแหละ หาเกาะใส่กันแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้ว ศูนย์กลางเลยฮะ หาปืนพกก่อน มีคนอยู่ในนี้เปล่า มายิงกันเปล่า ประมาณนี้กันนะ ปัง หัวแตก ลูกซองเหรอ มันหยิบได้ไหมเนี่ย ไหนอะไรลูกซองสั้นอยู่ไหนล่ะ14ตัว ใช่เอ๋ ไปฮะตามเพื่อนไปดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนนะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไปดักยิงด้านบนดีกว่า เฮ้ยระเบิดควัน โอ้ยหนี เห็นจริงนะมันอยู่ฝั่งนี้ เพื่อนยิงหมดแล้ว ไป ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ยังไงคนก็ต้องมานะ ไปดักยิงอยู่ข้างบนดีกว่า ดีกว่าอยู่ข้างล่างนะ อ้าวมาแล้วนี่วะ ฮัลโหล
โอ้ยมาต้นจ้า
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมันจะตั้งแล้วเปลี่ยนเวรอยู่เสร็จยังอ่ะ
อ่าเพิ่งกด stream เองอะ เออมัวเซตนู่นเซตนี่อยู่อะตั้งค่าอยู่ เออ เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวตู่ไปรับได้ปะ เฮ้ยนี่เอางี้เอางี้ นี่ลงมาที่แฟลตดิลงมาที่แฟลตแล้วก็มานอนที่นอนตรงนี้เล่นโทรศัพท์
ไม่เอา ไม่อยากนอนเดี๋ยวไปนอนที่บ้านไม่นอนได้เดี๋ยวปวดหัวอีก
ไม่นอนเล่นแป๊บเดียว เป็นเพื่อนตู่แป๊บเดียว
เล่นไปนั่นแหละใช่ไหม เล่นเสร็จก็รีบขึ้นมา
เดี๋ยวจบเกมนี้กันจ้าจ้า
เร็วๆนะ
โอเคจ้ะ คุยกับเพื่อนๆกัน อ่ะ บาย ไม่เห็นใครแล้วเว้ย เดินแบบโล่งๆอ่ะบ้าไปแล้ว ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย มันต้องมีบ้างสินะเฮ้ยมีปัญหาที่แรมเนี่ย แผนที่ไม่โหลด ตรงนี้มีคนไหม มีไหมมีไหมไม่มี เก็บปืนวิ่ง ถนนล่ะ ไม่มี เดี๋ยวหาตามขอบวงนี่แหละวะ เอายิงกันแล้ว ชิบหาย ไหนอะ ไหนละเพื่อน นู่นเหรอ ยิงไหนอะ ไม่รู้แหละ เล่นแม่งขอบวงนี่แหละ ไล่ล่าเว้ย มันต้องอยู่ข้างบน อย่างแน่นอน เปิดก่อนได้เปรียบ อยู่ตรงไหนวะขอบวงวะ อยู่ที่สูงได้เปรียบเว้ย ทีมเราแม่งเหลือ4อ่ะ เยอะจัด เก็บปืน เดี๋ยวนะสอง ตามต้นไม้ป่ะ วงบีบแล้ว มาแล้วจ้าซิกแซกไปกัน วิ่งซิกแซกอ้าว ยิงข้างล่างเหรอ เอาด้านนู้นด้านนู้น เอาละ เล่นขอบวงได้แล้ววะ อ้าว เล่นขอบวงนี่แหละ อยู่ข้างหน้าเว้ย วิ่งซิกแซกนะ ยาเยอะเกิน ไหนวะ ไม่ค่อยบ่เห็นวะ อ้าวยิงกันแล้ว ก้อนหินก้อนนั้นวะ เฮ้ย อ้าวลั่นไกล ลุมดีครับเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ แวบๆอยู่ในซอกหินแน่นอน อ้าวเพื่อนเห็นก่อนโอ้โธ่ ชนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมฟัง stream ต่อที่บ้าน กี่โมงแล้วเนี่ย 5 ทุ่ม 3 นาที ยังต้องการเล่นกับคนอีกแมตช์ นะ ใจเย็นเพื่อน เพิกเฉยไปก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กดไลค์ต่อที่บ้านดีไหมเนี่ย ที่บ้านก็ไม่มีกล้องด้วยดิ อยู่ที่นี่โคตรจัดเต็ม มีทุกอย่าง แรงก็แรง จอก็มีตั้งหลายจอ เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดี หัวก้อยไหม กด stream แล้วด้วย บ้าจริง stream ที่บ้านก็ได้มั้ง แต่มันจะไม่มีกล้องนะ ตามนั้นตามนั้น ขี้เกียจออกมาแล้วอะ ขี่รถ ดึกๆแล้วหนาว ปิดสตูแม่งเลย เดี๋ยวเจอกันที่บ้านอีกประมาณนี่แหละ 15 นาทีนี่แหละ เซตนู่นเซตนี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกดไลค์เลย เดี๋ยวเจอกันครับ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะ ใน ทั้ง YouTube Thailand แล้วก็ Facebook Page Thailand tuthailand ด้วยนะครับ